หยุดดิ อืมเรียบร้อยคัน อ้าว เรียบร้อย อ่าไม่เข็ดไม่ลา มันก็ยังจะมาให้ได้เนาะ อุ้ย อืม จำฉันได้ไหม
อ้าวเลโคเชตไม่ใช่แค่สองไม่ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะอย่างนั้นนะผมเห็นได้ไหมวะ น่าจะช่วยได้นะยื้อไว้ก่อนเพื่อนมาเต็มเลยเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนช่วยให้
เพื่อนน่าจะเพื่อนน่าจะใกล้มาช่วยผมเอบาม
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูด
ผมยิงผมติดนะบอก เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่หลังรั้วด้วยโอ้โหหวานเจี๊ยบยี่กูทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> อ่าโอเคเฮียไม่ต้องทำเฮียอะไรซิอย่างเดียว เจ๋วเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจะยิงบอกตำแหน่งเอาแล้วกันนะ
เอาเป็นไรครับแพนเทอร์
อยู่ตรงนี
เจแพนเทอร์เป็นไร
้
ลูกฮีท ลูกฮีทมันโคตรตัดพออ่ะ
เออยิงบอกตำแหน่งเอา
อีกนัดแล้วกันเนาะ เอ้า
อ่าตาแท็กอ่ะเยี่ยมเลยนี่ยิงบอกตำแหน่งเลย
เอ้า โดนลาด โอ้
แต่รู้สึกแต่รู้สึกคนเล่นน้อยลงนะ แปลกเลย
อ้าว
น้อยลง
เชี่ยสโมกหมด เกรเนตสโมกหมด
อ๋อ เฮียน่าจะยังไม่ได้ขึ้น top สุด top สุดน่าจะได้เห็นเพราะไอ้ไมมันไอ้ไมตอนนั้นมันอยู่
อ่า
top สุด
อืม
สิบสองเจ็ดใช่ไหม
Nope. เออ
ไม่สิบสามไม่เล่นก่อนน่าจะเล่นยิงแปด
อ่ามีตัว
นะอาคาริ
จะเอ
ใช่
สวย
มีรถไอ้นี่ที่คันนึง
มีคันตรงนั้นมีคันตรงนั้นตรงที่ผมยิงไป
อุ้ย อ่ะ
เฮีย
โอ้โหดูดิ
และและในฐาน
ไอทีบี เอ็ม พี ทีเจ็ดสองอะเฮีย
และในฐาน
อืมไทเกอร์เหรอ
ยืนกดอมตะ
โคตรอย่างเยอะอะ
จ๊ะ
เลย
ในฐานอย่างเยอะอะ
มันโผล่แต่หัวมันยังมันมันยังอยู่อะเฮียดูดิโดนลุมยิงอยู่น่ะ
จบเกมละ
เนี่ยผมมีอะไรจะอวดเนี่ย
และคนโดนลงมาหา
มุมหลืบเล็กกูก็ยิง
บอกจะมาหาแล้ว
เซตสองผม
ได้ไอ้หนู
ก็จะมา
ถ้าระยะโล่งอย่างเงี้ย
แย่ที่อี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 เลยนะแย่อะ
คิกเบ็ด เฮ้ย สนโล อาร์ โอ จี
ไปไหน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 เอ็มยี่เอ็มยี่เอ็มยี่หกไปไหน
ครับ โอ้โอจี
ไหนไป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 ไหน
อาร์ โอ จี
มาคุยกับกูก่อน
ต้องผมนึกถึงคลิปพี่เบย์เลยไอ้คลิปใหม่อ่ะไอ้อะไรนะ
อ่ะ
ไอ้ โหนกระสุนนะ <laughs> ไม่ใช่โหนกระแส
โหนกระสุนเนี่ย ไอ้คนแม่งตั้งฉายาให้เบกันโชคอ่ะ
โคตรปั่น <laughs> โคตรปั่นนะ
ไอ้แม่งยังปัด
เอ้า
อยู่กับทนายพี่กลอ่ะ
ใครลาดอ่ะ โอจะซี
เลเซอร์จี้ไปเมื่อกี้มันถอยเลยเหรอตัวอะไรวะ นี่เลเซอร์วันนิ่งเหรอ
แต่ถ้าเกิดเป็นคาโบร้อนนาก็อร่อยอยู่นะ
กูจิวาบาบา ยิงก็อย่างตรงให้แล้วนะ อุ้ย อุ้ย
ไลฟ์เสถียรไว้วันนี้เออกูรู้สึกแปลกใจเหมือนกันทำไมไลฟ์กูเสถียรวะ ปกติแม่งจะตะกุกตะกักงืองักอะไรของแม่งก็ไม่รู้อะ
แต่งงัก
อืม ปกติจะรู้สึกแปลกๆตลอดที่ว่าเออแต่วันนี้ไลฟ์มัน มันเสถียรว่ะ
อืม นี่ก็เรียบร้อยครับ
แคนเซิลเหรอ
อืม เฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์
เป็นยังไงเปลี่ยนล
กูรู้กูยิงมาไม่ได้กูเอาทีห้าสิบห้าทีทีสิบสี่ก็แล้วกัน
ำยิงมาไม่ได้ยิงทีซีซีแม่งเลย
อ่า
ซีซีก็ใช่ว่าจะยิงง่ายอะดิซีซีต้องยิงหน้ามันอะ
กูพี่ยิงหลังป้อมมันเลย <laughs> มันหันหลังให้
เออเอาหวานเจี๊ยบอะ เมาส์ต่อให้เมาส์หันหลังให้ก็ยังยิงไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าถ้ารถเล็กอะ
ใช่ แล้วปืนก็แค่ขนาด caliber แค่ เก้าสิบเอง ไทยหกไทยหกไทยหกหนึ่ง ของญี่ปุ่น
อ๋อหกหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ มันลำบากไง อุ้ย
เป็นจีมาหรือเอพี
เฮ้อบีพี
ยี่หางกูแข็งเลย
โอ้โหยิงโดนสโมกมัน อากิทูดอบเกต
โดนหน่อยเดียวนะไอ้เหี้ย
กุเต้
โดนหน่อยเดียวหางแข็งเลยโคตรแย่เลย
สายดีซูเม กุเต
เหี้ยแม่ง
้
โอ้ยแข็งเหลือเกิน
แหมพี่แกก็ พยายามจริงๆเนาะ
หางหลังมันเสียหมดเลยเหรอ โคตรแย่อะ แค่เดี๋ยวกลับฐานก่อนดีกว่าวะ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่กูกูไม่ได้เล่นสักที
<laughs> โอ้ยน้อยสงจะสงสารดีไหมเนี่ย ไอ้หนูไอ้หนู ใครสั่งใครสอนให้ขึ้นมายิงอย่างนั้น
แต่ผมจะโกงทำไมอ่ะถ้าโกงปุ๊บกฎมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ กฎจะศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อคนตั้งกฎไม่สามารถแหกได้
ดับเบิลคิว
แล้ววันนั้นก่อนที่จะเริ่มก็จะพิมพ์ กฎบอกไปมีมีแค่ไม่กี่ข้อ มีมีแค่ไม่กี่ข้อ กฎอะใช้กฎเดิมผมพวกผมใช้กฎเดิมกันประจำ ไม่พิมพ์ เออใช่กฎประมาณห้าพันหนึ่งร้อยข้อก็ก็เชี่ยแล้ว <laughs> ก็จะมีพวกอะไรอ่ะไม่พิมพ์คำหยาบ แล้วก็อะไรอีกไม่ดักฐานเกิด
ขอบคุณครับ
ไม่สเปา ไม่แล้วก็อะไรไม่ไม่แคมป์จะลำลำโกงมากลำหนึ่ง
โอ้ย
เอ็มไอยี่แปดอ่ะยี่แปด เอ็น เอ็ม ฮอมันยังโกงเลย
โอ้ยโอ้ยโดนที่ไหนยิงเนี่ย
ฮอรัสเซียอะไรล่ะลำเก่งฮอรัสเซีย Attack ดีเป็นฮอ Attack ที่ดี มากๆ
อ๋อ โอ้ยเกาะหน้าหนาเกิน
ที่ยี่ห้าที่เห็นมาคือน้ำมันแม่งน้อยจัดๆอะ ที่เห็นมาในตัวแบบที่เซิร์ฟเดฟอะเซิร์ฟ test เขาอะ ถังน้ำมันแม่งเล็กนิดเดียว
มันน้อยมากเลยเหรอ
อืมมันน้อยด้วยที่ว่ากำลังเครื่องมันสูงอะพี่ความเร็วมันสูงน้ำมันมันเลยน้อย พอมันเผาผลาญหมดเร็ว
เอ้าไทเกอร์อยู่นี่ขอโทษ
และถังน้ำมันมันนิดเดียวพี่ถังน้ำมันนิดเดียว
เอื้อ